นี่
อืม
มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง
น่ะ
เกี่ยวกับการท่องเที่ยว
อ๋อการท่องเที่ยว
เนี่ย อืม
และการโรงแรม <laughs> โอเค
ไม่มีท่องเที่ยวอย่างเดียว ก็มีเพื่อนอยู่สามคน
อืม
ไอโองไอโอมไอเอส
อีกแล้วมันมาอีกแล้ว ติดอ่างอยู่เหมือนเดิมเนี่ย
ไม่ละ
อ๋อ
หายละ
อ๋ออายแล้ว
เออ
อ่า
ก็ไปเที่ยวกันที่ต่างจังหวัดก็เป็นแบบแพลอยน้ำอะไรเงี้ยก็ล่องแพกันไปสามคนค่อยๆไปค่อยๆไปสักพัก แพแตกไอ้สามคนก็ตะเกียกตะกายกันเลย
เออ
จะตายว่ายน้ำไม่เป็นชูชีพก็ไม่มี ก็มีคนหนึ่งในนั้นก็นึกถึงเทวดาขอให้ช่วยลูกช้างสามคนรอดด้วยปลอดภัยเทวดาก็ปรากฏกายขึ้นมาจากน้ำ ข้าจะให้พรเจ้าคนละข้อ
เออ
ขอมาและข้าจะบันดาลให้อะไรเงี้ย
อืม
ไอองค์ก็กำลังจะจมน้ำตายอ่ะ
อืม
ก็ท่านผม ไม่เคยดูแลลูกเมียให้ดีเลย
เออ
ผมอยากกลับไปหาลูกหาเมียเทวดาก็บอกว่าได้งั้นข้าจะให้พรเจ้าก็ดีดนิ้ว
ดีเป็นทานอส
ไอองค์ก็หายไปปุ๊บไปอยู่กับลูกกับเมียไอโอมเห็นอย่างนั้นปุ๊บท่านท่านท่านให้พรผมด้วยผมไม่เคยดูแลพ่อแม่ให้ดีเลยผมอยากกลับไปเลี้ยงท่านเทวดาก็เสกปุ๊บ
อืม
องค์หายไปเหลือไอเอส เอสก็บอกคิดอยู่สักพัก เอสก็บอกว่าชีวิตเนี้ย ผมไม่เหลือใครเลยก็มีแต่เพื่อนสองคนนี่แหละ งั้นผมขอให้มันกลับมาได้ไหม เทวดาก็เจ้าได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
เจ้าได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
ทั้งทั้งสามคนก็มาอยู่ด้วยกัน
แล้วก็จมน้ำตายหายไปตลอดกาล
จมน้ำตาย
<laughs> เพื่อนเอ๋ยเพื่อนรัก อย่ารักกูเลยอย่างเงี้ย